Full time trader เคยเป็นอาชีพที่ผมฝันนะ ฝันออกมาเป็น full time trader มันเท่อะมันดูแบบ โอ้โหโคตรเจ๋งเลย ดูแบบ โอ้แม่งชีวิตมึงไลฟ์สไตล์มึงดีมากไลฟ์สไตล์ดีมากดูแบบ ไปเที่ยวได้ตังค์เยอะอะไรนู่นนี่นะครับ แต่พอมาเป็นจริง ๆ แล้วอะ ผมรู้สึกว่าไอ้ภาพที่เราเห็นแม่งโคตรผิวเลยนะ มันผิวมากคือการที่เราไปนั่งร้านกาแฟไปเน็ตแรงๆไปโอ้ไลฟ์สไตล์นู่นนี่ดีอะไปเที่ยวอะไรนู่นนี่คือมันก็ดีครับใน way นึงแต่ผมว่าจริง ๆ แล้วมันเครียดนะ ความเครียดที่สะสม ผมเคยถาม full time trader ทุกคนอะคนที่มี position ห่อกลับบ้านเนี่ยผมยิงเป็นคำถามหนึ่งว่า นอนหลับสนิท สนิทนะ ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ หลับสนิทนะครับ ไม่มีใครจำได้เลย ไม่มีใครจำได้เลย เพราะสุดท้ายมันหลับไม่สนิท full time freedom โอ้โห บางทีแม่งไม่ใช่ แล้วมาเจอปัญหาอะไรรู้ไหมครับ วันนี้เพิ่งเจอคำถามมาสดๆร้อนๆก็คือ เขาเป็นสาย run trend เป็นสาย run trend นะ แล้วก็สวิงบ้างอะไรเงี้ยเขาไม่ใช่ day trade นะครับ ผมก็บอกเออ ก็ดีแล้วนี่พี่ ก็ได้ใช้เวลาเยอะขึ้น ปรากฏเขาบอกเขาไม่ใช่ เขาต้องดูจออยู่ มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราเริ่มเข้าใจแล้วว่า ไอ้สาย run trend ที่จริงแล้ว ถ้าคุณยังต้องจ้องจออยู่ คุณไม่ใช่ของจริงนี่หว่า หมายถึงว่าคุณไม่สามารถที่จะตัดขาดจากหน้าจอได้จริงนี่หว่า ข้อดีของการ run trend คือซื้อถือแล้วไม่สนใจของจริงใช่ไหมครับ จนถึง timing หรือว่าราคาที่เรากำหนดแล้วก็ค่อยเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง แต่บางทีคนที่เป็นสาย run trend กลับที่จะต้องจ้องจอแล้วดูว่าไอเนี่ยมันเบรกหรือยัง มันไปหรือยัง พอมันเบรกไปแล้ว ก็ต้องดูต่อว่ามันไปถึงไหน ดูต่อว่าไปถึงไหนเสร็จปุ๊บดูซิว่าจะขายตรงไหนดี พอถึงจุดเป้าขายเสร็จปุ๊บก็มาดูต่อว่าจะเล่นตัวไหนดีคำถามผมก็คือแม่ง freedom ตรงไหนวะเนี่ย คือแม่งไม่ใช่เรื่อง freedom เลยครับ มันไม่ใช่ freedom เลยอะ่ะ คือมันแบบ ใช่ครับใจมันต้อง freedom คำถามผม เวลาผมบอกคนเนี่ยผมบอกว่าถ้าคุณเป็น day trade หรือคุณเป็นสายอะไรก็ตามที่คุณสามารถตัดขาดได้จริง4โมงครึ่งเมื่อตลาดปิดแล้ว ปิดโน้ตบุ๊กลงมา โป้ง ใจปิดตามโน้ตบุ๊กไหมครับ ถ้าใจไม่ปิดตามโน้ตบุ๊กไม่ใช่ครับ คุณทำงานประจำอยู่ เพียงแต่ว่าคุณเทรดเลี้ยงชีพแค่นั้นเอง มันไม่ใช่ freedom นะครับสำหรับผมอ่ะผมกลับมองว่าอาชีพเทรดเดอร์มันเป็นพาร์ทไทม์ได้นะ มันเป็นพาร์ทไทม์เลยหมายถึงว่า คุณสามารถ take ไอ้ส่วนเนี้ย การลงทุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้เลยนะครับ ถ้าเราสามารถจับตัวไอ้ ระบบหรือว่าเราสามารถมองมันออกอะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะ แต่ไอสิ่งที่ผมจะสอนในช่วงวันที่ 8 ที่ 9 ที่ Republic เนี่ยครับ มันมาจากไอตัวไลฟ์สไตล์ผมอะที่ผมรู้สึกแบบผมไม่ชอบแล้วผมไม่ไหว ผมไม่ไหวกับการที่ ผมนอนไม่หลับ มันไม่ไหวแล้ว ผมขอเล่นเป็นรอบจริง ๆ ได้ไหม โดยที่เราสามารถกะเกณฑ์รอบหาเป้า แล้วก็พอจะทราบเวลามันพอสมควร คือเทคนิคในการเทรดผมเชื่อว่าแต่ละคนจะหมุนไปตามเขาเรียก state of life ครับ อยู่ตามในช่วงเวลาของชีวิต บางช่วงคนที่ต้องการ cash flow จริงๆ ก็ต้อง day trade บางช่วงที่ต้องการสร้าง asset จริงๆ ก็ต้องวิเคราะห์งบหุ้นนะครับ แล้วก็ซื้อถืออะไรไปยาวๆนะครับ อย่างผมตอนนี้ต้องการยังอยู่ใน state ที่ต้องการสร้าง asset ใหญ่ เพราะฉะนั้นผมต้อง swing trade แต่ swing ในรอบที่ใหญ่ขึ้น หมายถึง swing ใน time frame ที่อาจจะเป็น 60 ขึ้นไปหรือเป็น day หมายถึงกินทีขอรอบใหญ่ แล้วสามารถจะตัดขาดจากได้นั้นจริง ๆ มันเป็น trade setup ที่พัฒนามาจากส่วนตัวผมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครแบบทำงานประจำเป็นฟรีแลนซ์หรือแบบ ไม่ได้ชอบจ้องจอ ผมว่าของผมก็อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะ ก็เดี๋ยวลองดูฝั่ง PR แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็คือ อยู่ที่ balance แหละ อยู่ที่ balance ชีวิตนะครับ พรุ่งนี้วันเกิดพ่อผมพอดีนะครับ พรุ่งนี้วันเกิดพ่อผมพอดี คุณพ่อผมป่วยเป็นหลายโรคมากเลย เป็นล่าสุดคือตอนนี้ที่เป็นอยู่ก็คือเป็นโรคไตนะครับ เป็นโรคไตวายคือต้องฟอกไตตลอดนะ ส่วน เมื่อย้อนไป 2 ปีที่แล้ว คุณพ่อผมเป็น stroke stroke ก็คือ ลิ่มเลือดมันอุดตรงก้านสมองนะครับ ถ้าไม่ส่งโรงพยาบาลภายใน 3 ชั่วโมงนะ ถ้าไม่ส่งโรงพยาบาลภายใน 3 ชั่วโมงน็อกเลยครับ ไปเลย อันนี้คือส่งทันนะครับ แล้วโชคดีมากคุณพ่อผมทำบุญมาดีมากมันก็คือเป็นอัมพฤกษ์อยู่ประมาณ6เดือนแล้วตอนนี้หายดีเลย ไปดูหนังเองได้คนเดียวสบายนะครับ ตอนนี้แค่ฟอกไตอย่างเดียว สาเหตุที่เล่าให้ฟังก็คือว่าในคืนวันที่พ่อผมเป็น stroke วันนั้นคือเวลาประมาณตี 1ที่บ้าน ฝนตกด้วยจำได้นะครับ เป็นเวลาที่ผมควรจะกลับบ้านอยู่แล้ว ปรากฏว่าตี 1เป็นช่วงที่ผมยังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอยู่เลย นั่งหา trade setup ครับ นั่งเทรดนั่งดูตลาดนู่นนี่ แล้วก็อยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสัก40โลนะครับ แม่โทรมาบอกพ่อพ่อเป็นไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไรแต่บอกเฮ้ยเรียกรถพยาบาลก่อนใจเย็นนะ มีสติ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอคนที่เป็น stroke เสร็จปุ๊บก็ขับไปถึงบ้านครับ แล้วก็ ผมว้าวุ่นมากก็คือยังโชคดีที่วันนั้นแม่ยังไม่นอนแล้วไปเจอพ่อที่เขาเนี่ยคือมืดหมดเลยนะครับ ผมกำลังบอกว่า ถ้าวันนั้นผมไม่ได้รับโทรศัพท์ ผมเทรดอยู่ แล้วผมต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป ผมว่ามันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากนะครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาเลยทำให้ผมรู้สึกว่า อาชีพเทรดเดอร์ เป็นอาชีพที่ดี เป็นอาชีพที่ในการสร้างสินทรัพย์ได้เร็ว ทำให้เรามี โอกาสในการที่หลุดจากสิ่งเล็ก แล้วไปมองสิ่งใหญ่ขึ้น เห็นภาพไหมครับ พอเรามี cash flow ต่อเดือนแล้วเนี่ยทำให้เราไม่ต้องโฟกัสสิ่งที่เราต้องอยู่กับมัน 8 ชั่วโมง แต่สามารถโฟกัสในภาพที่ใหญ่ขึ้น ผมชอบใช้คำว่า ถ้าคุณเทรดได้ cash flow ตอบโจทย์ cash flow ต่อเดือนแล้วอ่ะ คุณซื้อชีวิตคืนของเดือนนั้น อย่างเช่น ถ้าผมใช้เดือนละ100,000นะครับ สมมุติผมใช้เดือนละ100,000แล้วผมเทรดได้โป้งอย่างรอบเนี้ยได้มา1,000,000แล้วผมไม่เอาอะไรเพิ่มละ ผมซื้อชีวิตผมคืน 10 เดือน 10 เดือนที่ผมไม่ต้องโฟกัสกับการวิ่งหา cash flow รายเดือน แล้วคิดดูว่าผมเอาเวลาว่างตรงนั้นน่ะไปคิดอะไรที่มันใหญ่ขึ้นโปรเจกต์ที่มันจะยกระดับ wealth ให้ผมได้สูงขึ้นนะได้มากแค่ไหนนะครับ สุดท้ายมันไปแข่งกันที่เวลา